ชาวเชียงใหม่รู้กันหรือยัง ว่าหลังมอชอเขามีร้านนั่งชิลอาหารแล้วก็บรรยากาศของร้านดีสุดๆเคยมาบ้างที่นี่เลย
ที่ ไป
ร้านหน้าบ้านพศสองห้าหกหกกัดร้านอยู่หลังมอชอนะคะ หน้าร้านลาบขมลมโชยถ้าเจอน้องหมีแบบนี้แปลว่ามาถึงแล้วไปค่ะ
ไป
เดินเข้าไปในร้านกัน
ทุกคน
อยากจะบอกว่าร้านตกแต่งสวยมาก ที่ร้านเขาจะเปลี่ยนการตกแต่งตามแต่ละเทศกาลนะคะช่วงนี้ใกล้ตรุษจีนร้านก็ทำถึงเกิน
ช่วง ที่
บอกเลยว่าสวยทุกมุม แล้วร้านนี้เขาเป็นบริการ self-service นะคะสั่งอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ชำระเงินที่หน้าบาร์ได้เลยอาหารแล้วก็เครื่องดื่มของที่ร้านบอกเลยว่าเริ่มต้นราคาหลักสิบแถมเขายังมีมุมขนมแบบนี้ด้วย
ค่ะ อา
ที่ร้านก็จะเปิดเพลงประมาณยุค เก้าสิบอาหารรอไม่นาน
อา
ขอเริ่มต้นที่จานนี้เลยยำวุ้นเส้นหมูสับรสชาติแซ่บมาก
เลย
ตามต่อกันด้วยหมูมะนาวหมูชิ้นใหญ่ๆแล้วรสชาติอร่อยมาก
หมู
อีกหนึ่งจานแนะนำห้ามพลาดเลยค่ะ ร้านนี้เย็นตาโฟผัดแห้งอร่อยมาก
อร่อย
รสชาติเข้มข้นสุดๆที่มาร้านนี้ไม่สั่งไม่ได้เลยคือชุดแจ่วฮ้อนหมูทำถึงอีกแล้ว
แล้ว
อร่อยตั้งแต่น้ำซุปยันน้ำจิ้มเลย แล้วช่วงตรุษจีนนี้อย่างวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมทางร้านเขามีจัดกิจกรรมจับอั่งเปาลูกค้าที่มียอด
รับ
ห้าร้อย ขึ้นไป มาร่วมลุ้นจับอั่งเปากับที่ร้านกันค่ะ ร้านหน้าบ้านเปิดทุกวัน หกโมงครึ่งถึงเที่ยงคืน ร้านนั่ง feel ดีแบบนี้ ANNAVADEE ค่ะ